เราต้องเริ่มปฏิบัติการแผนการอะไรบางอย่างแล้วอะเพื่อให้ลูกค้าเข้าเรามากขึ้น
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนไหน
ฉันมี
แผนเพิ่มกำไรเหรอ่ะ
ฉันมีไอ้นี่ตะปูเรือใบ
ตะปูเรือใบ
ใช่แล้ว
แล้วมันจะใช้กับรถได้เหรอตะปูเรือใบเนี่ย
วางตรงนั้นอะ นู่นอะ อะไรนะ
แล้วตะปูเรือใบมันจะใช้กับรถได้เหรอ
ได้ดิ
อ้าว
พอมันขับมาปุ๊บจับปุ๊บจับปั๊บนู่นแท็กซี่เห็นไหมโหถ้าเราไปวางนะ ไอ้พวกมาเดี๋ยวเราต้อง ปรับก่อน
โอเคโอเคไหนของอยู่ไหน
นะ
ของอยู่ไหน
เจอพวกชุดสืบอยู่บนไอเนี่ยบน
นี่
parking หน้าอู่เราอะ
มันมาสืบอะไรวะ
นี่พวก
โอเคเราจะไม่โดนจับเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็แค่โดนแค่เรา
โอเค มันไม่รู้หรอก
ใช่
บอกว่า เราก็ไม่รู้เรื่อง แต่ปะเดี๋ยว
ใช่ เราแค่แบบไปโยนตะปูระบายเฉยไง
พอโยนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราประกาศว่าปะยาง24 ชั่วโมงนะ
จะไป มาแม่มาแม่ มาพวก เราต้องปฏิบัติให้มันรวดเร็ว
โอเค
แบบรัดกุม นี่เลย
ตรงไหนอะตรงนี้อะ
เลยใช่ ฉันแอบโยนแถวเดียว
โอเค ไอเนียนนะ
ช่วยดู ช่วยฉันดูเจ้าที่ด้วย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ขับอย่างนี้ใครวะ
ใครวะน้องโอ้ยไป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 
เดี๋ยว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 อากิระรอรับพี่ก่อนพี่จะวางตะปูเรือใบ รอรับรอรับ
หันหน้าไปทางอู่ดิ หันหน้าไปทางอู่ดิ
ไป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  เดี๋ยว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 ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
วางกลางเลนแล้วใครจะมาเหยียบเนี่ย เออเนี่ยต้องวางเลน
ไปไปไป ไป รับรองโอเคนายลงโฆษณาได้เลยปะยา24 ชั่วโมงแล้วก็รับซื้อวัสดุต่างๆ
โอเคได้ ได้
เดี๋ยวเราลองส่องกล้องดู อยู่ที่เดียวเลย ตอนนี้พวกเราได้ไปทำการวางตะปูเรือใบไว้แล้ว ลูคัสไปไหนอะลูคัส
ประกาศอยู่นะ
มารอดูผลงาน เอ้ยใครขับฟีโน่ใครขับเฮ้ยมีรถมาดูลูคัสโอ้โหเจ้ามันเลี้ยวรถกระบะ
เลี้ยวมันเลี้ยว
โอ้โหมันโดนปะวะไม่โดน
พี่ดูตรงที่มันเลี้ยวให้หน่อยได้ปะ
จริงๆมันต้องโดนน่ะ
ไม่พี่ไปวางอยู่ตรงเส้นแบ่งมันไม่ค่อยมีคนขับต้องเอาสักเลนหนึ่งอะ
เออ แล้วบ้านหลังนึงอะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนเตือนรถมีคนยางแตกไอ้รถกระบะยางแตก
มีคนยางแตกมีคนยางแตก
พวกคิดบ้าปะวะ
เข้าร้านเลย
เฮ้ยแล้วเรามียางไหมเนี่ย
ยางแตกใช้ยางทำไมวะ
ไอ้ยาง
เราแก้ไม่รู้อะ
โจ what's up
ช่าง
ซื้อกล่องซ่อมมาดิกล่อง500อ่ะปลายยางอ่ะ ผมว่า
ตรงเนี้ย
ทำไมโดนหมดเลยอ่ะ
ใช่
เขาวางสไปแท็บไว้อะปุ๊อะ
ตำรวจแน่เลยอ่ะ
ใช่นี่แล้วแท็กซี่นายก็โดนเหรอ
ยางแตก
เออจริงเนี่ย
นั่นไงเรียกร้องแล้วพวกเรา
จะตำรวจเลย
ไอ้อากิระมึงไปค้ามาเพิ่ม
เปลี่ยนยางหน่อย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพวก
แตกแค่ล้อเดียว
ไปพอดียางแตกนะต้องร้องเรียนหน่อยแล้ว
มันมีอุ้ยใครโดนเนี่ย
โยโย่สวัสดีครับ หวังนี่หว่า
สวัสดีครับ
เมื่อกี้มันมีเหตุไงเมื่อกี้มันมีเหตุตำรวจ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีเหตุแบบยิงกันสนั่น
เฮ้ยทำไมยางแตกอ่ะเฮ้ย
คำถามเดียวกันเลย
เออ
ว่าจะงง
เขาสกัดจับคนร้ายเหมือนจะปล้นธนาคารมา
ไปยางก่อนเดี๋ยวรถให้
ไปยาง24 ชั่วโมงแล้ว
ช่างไหนครับคนเนี่ยลูกค้าเต็มหมดเลย
ไม่ใช่ว่าช่าง
มาแม่
ไม่ใช่ว่าช่างหัวกับโปรเซียป่ะ
โอ้ยมันก็จะเกินไป
โอเคโอเค
จรรยาบรรณช่างนะ
ช่างไปแล้วเนี่ย
ลงก่อน
เดี๋ยวปล่อยให้เด็ก เด็กมาทำงานไป
โอเค
ไม่ได้ไปไหนสักทีเครียดอ่ะ
เอ้ยช่างเด็กๆเอคามิอยู่ไหนวะน้อง
อยู่นี่พี่
นี่ไปซ่อมเอ้ยไป
เอามาใส่ในตู้ดิคามิ
เส้นละ1,500นะพี่จำไว้
เดี๋ยวเราค่อยไปแนะนำตัวอีกที
เส้นละ1,500เหรอเหลือเส้นละ1,000ไป
โอ้ใช่ด้วย
อ๋อเปิดเหรอ
เออ
โอเค
วางเรือนนี้ไง
นี่ไอ้นี่เรียนนี้ดีนี่ มันออกมาจากฝั่งนี้กันนี่ พอมันออกมาปุ๊บมันจะไปนู่นใช่ไหม
เออ
แต่มันแรงแต่มันต้องเลี้ยวซ้าย
ดูตำรวจดิเดียววะ
ไม่มีเคลียร์
ไปแล้วไปแล้วตัวไหนตัวนี้เอาเลย ไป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  เฮ้ยจะบัดบัดไม่ขับไม่ได้ จะตาม ตัวนี้ด้วยปะเดี๋ยวทางโรงพยาบาลวะ
เออเฮ้ยมันก็โดนตรงนั้นไปอยู่แล้วอ่ะ นี่ไปนี่ขึ้นไป
ไปทางเดิมอ่ะไม่ไอทางซ้ายที่มันชอบผ่ากันอ่ะ
เออ
ทางลงอ่ะทางซ้ายอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยตัวแรง
เนี่ยพี่เห็นไอ้ช่องโค้งไหมเนี่ยไอ้ช่องที่มันโค้งเนี่ยเออนี่เราเอาช่องโค้งเลยนะ
เออช่อง
มันจะได้หลบยากๆนะ โค้งปุ๊บโดนปั๊บ
มาแม่มาแม่ ปวดแล้วว่ะหมดแล้วปวดแล้ว
ไป
อะไรวะพี่ จับกูบอกกูขโมยพาหนะ เติมน้ำมันอยู่
มาแม่มาแม่
ไม่ต้องใช้สไปแท็บก็ได้นะจริงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยโอริโอมันคิดวิธีใหม่มาเนี่ย
เออมันต้องนี่แหละคลาสสิก
สวด บทพระผู้เป็นเจ้าภาวนาให้เอาออกไปให้เนี่ย
ตรงไหนอ่ะออฟฟิศโค้งไหนอ่ะโค้งนี้ป่ะ
ทำไมเขาไม่เก็บวะ
เรียบร้อยครับ
อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ
อันนี้นี่ตรงสี่แยกเนี่ยแล้วมันจะถ้าเรามาจาก ทางไหนทางโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วมันจะมีเราจะมีเบี่ยงไปทางเนี้ยไปทางเนี้ยมันจะอยู่ตรงทางขวาทางที่ตรงโค้งขวาเลย
get ไหม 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 get ไหม
งงไหม
เบี่ยงไปทางนี้
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมเดี๋ยวพาไปดู
มันมีสองเส้นอ่ะซ้ายขวาถ้าขับไปตรงโรงพยาบาลใช่ไหมมันจะมีเส้นมอเตอร์เวย์ลงข้างล่างกับเส้นลงไป
ก็คือไม่ก็คือว่าเราสมมติเรามาจากโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วเราเลี้ยวไหนวะแป๊บนึงนะ เลี้ยว เดี๋ยวนะหันหน้าโรงพยาบาลเลี้ยวขวา ขวาที่แบบว่าขวาผ่านตลอดอ่ะ ตรงนั้นแหละตรงช่องทางขวาผ่านตลอดนั่นแหละ
แล้วใครวิ่งวะน่ะ
ใครอยู่ปะ
นั่นน่ะน่าจะโดนแล้วมั้งน่ะหรือเปล่า ผมโดนตรงนั้นแหละ
รุ่นบายเกินนะสัตว์อะ
ไปเดี๋ยวเราขับไปดูเลยก็ได้
อืม
แล้วปะเอ้ยเปลี่ยนยางไหมครับเนี่ย
ครับเปลี่ยนยางครับ
เดี๋ยวผมเรียกช่างให้
นะครับ
คันนี้น้อง เฮ้ยไปเปลี่ยนยางไปเปลี่ยนยาง
มึงเอาไปเปลี่ยนพี่มันยังไม่ได้เข้างาน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ครับพี่
เข้าแล้วเออเย็น
ไป
เปลี่ยนยางให้ลูกค้าเร็วโอ้โหลูกค้า
เปลี่ยนยางนะครับช่าง
ลูกค้าเต็มเลยเนี่ยโอ้ย แล้วใครขับเดินมาวะ
อะไรรถไอติมเหรอ
โอ้รถสวยยังไงลูกพี่
ครับ
ไอ้รถคันขาวของใครอ่ะสวยมาก
คันขาวคันไหนอ่ะ
อันเนี้ยสวยอ่ะ
อ๋อนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
เฮ้ยคันดำของใครเนี่ย
โอริโอเหมือนว่า
คันนี้ของใครเนี่ย
เป็นพี่น้อง
คันนี้ของผมครับ
เป็นพี่น้องกันเนี่ย เองสองคน
เท่าไหร่นะ
น้องใคร
ยางแตก
เนี่ย
เสียงโคตรเหมือนเลย
ก็เหมือนกันเลย ดูไม่ทันเราคือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตรงไหนวะ พี่รอแม่จูเนียร์
ตรงไหนวะ
ใครครับรถใคร
ต้องรู้ให้ผมนะครับพี่
ไป
ไกลดิแว่น
ผมครับสีขาวครับ
รถคนนี้นี่
ไหน
เนี่ยเปลี่ยนไปกี่เส้นนะสองเส้นนะเส้นละ1,500เลย
ไอ้เส้นเดียวเปลี่ยนเส้นเดียว
เอาเหรอ
เส้นเดียวเส้นเดียวเท่าไหร่ครับ
1,500อ้าวรู้ไม่ขึ้นหรือไปจ่ายมาเลย
วันนี้ไอโอม
1,500ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจ่ายที่ผมเลยก็ได้
ได้ครับ
เด็กที่ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยหน้าเตะปาก
อ้าวมีบินไปยัง
ฝากด้วยทีนึงฝากด้วย
เสื้อแดงหน้าเตะปาก
ใช่
ผมให้เงินสดก็ได้นะ
ไปเบอร์ที่ดี
เพราะว่า
พวกเราอยู่ไหนอ่ะ
ได้
มาดูที่ฝารถ
นี่ครับพี่ปอยเนาะ
ไอ้เหี้ย
ไปครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับ
ครับครับผม
กลับหน้าเชิญใหม่ครับพังอีกเชิญอีกครับ
ได้ครับผมโอเค
ครับเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็พังนะขึ้นไปเลย
อะตรงไหนครับ
เนี่ย
ตำรวจ
ไม่ครับ
เก็บหรือยังครับเนี่ยผมโดนหลายอันเลยเนี่ย
กำลังจัดการครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีการ report ว่ามีการวาง spike trap โดยเจ้าหน้าที่เลยนะ
แล้วมันวางได้ไงอ่ะ
ไม่ทราบเลยเหมือนกัน
โอ้ผมโดนกันไป4-5 คันแล้วเนี่ย โอเคครับพี่ครับฝากเคลียร์หน่อย
ได้ครับเดี๋ยวจัดการ
คือจะรู้อ่ะพอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย